ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคนที่ชอบดู Roblox คนที่ชอบดู Minecraft คนที่ชอบ Minecraft ร้อยวัน คนที่ชอบโดดเรียนวันจันทร์กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Lost Island ของเราอีกเช่นเคย โอ้โห เป็นการเปิดตัวแบบใหม่ที่เหนื่อยจริงๆนะครับ วันนี้เอาฝนตกแล้วเหรอ วันนี้เราต้องฟาร์มไม้อะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราไม่ได้ฟาร์มไม้ทีนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ช้างตัวนี้ไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง speed นี่เดี๋ยวเอาเยอะๆเลย อ่ะอ่า speed แปดร้อย แมมมอส speed แปดร้อยว่าไงลองดูไปเลยไปเลยไปเลยตัวนี้ตัวนี้อะไรอะไรวุ่นวายอะไร เดี๋ยวเราไปเคลียร์ต้นไม้แถวบ้านก่อนนี่คีบได้เปล่าคีบไม่ได้เวียงเวียงเอาหนีแล้วครับ ไม่สามารถฆ่ามันได้คีบตัวอะไรได้บ้างวะตัวนี้คีบได้ไหมอ่ะคีบมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวโยนครับโยนโยนโยนไปใส่หนามถึงว่า <laughs> ไม่ถึงว่ะหมีมาด้วยเหรอ หมีตัวนี้เวลยี่สิบห้าวู้มีสองตัวเลยหมีมาไงวะเนี่ยวู้มีร้อยห้าสิบด้วยนะ เดี๋ยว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 มึงมาจากไหนนี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนเราคีบหมีมาได้ไหม คีบหมีไม่มาว่ะอ่ะจัดไปงั้นฟาร์มก่อนเลยสู้เปล่าสู้เปล่ามึงนี่ชนชนเอางาชน การจะฟาร์มนี่ต้องใช้เท้าอย่างเดียวเพราะว่าไอ้งวงกับงานี่ไม่ใช่ฟาร์มพวกเบอร์รี่นะครับ นี่เก็บก่อนอันนี้ตีนไปครับนี่นี่โอ้ยเรียบร้อยโหด เติม damage ไป หกพันเก้าร้อย เดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บไม้หมด ไม้นี่น่าจะได้หลายหมื่นนะวันนี้ เอาเลยเริ่มเลย เริ่มกันเลย จัดมาให้หมด จัดไป ต้นเล็กนี่ก็ได้นะนี่แค่หย่อมนี้ก็ได้หมื่นแปดแล้วสองหมื่น โอเครวมกับของเก่านี่น่าจะได้ประมาณสามถึงสี่หมื่น ในวันนี้ มาครับเคลียร์หมดวันนี้ลงรถต้องเสร็จ สำหรับการสร้างบ้านก็จะสร้างแบบ part ละอย่างสองอย่างเรื่อยๆเว้ย เพราะว่าพอสร้างทีเดียวเสร็จมีคนบอกว่าเอ้ยเสกของเสกของมาสร้างพอไม่สร้างให้ดูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสร้างให้ดูเดี๋ยวจะสร้างไปเรื่อยๆเพราะมันจะมีเฟอร์นิเจอร์แบบร่วมสมัยนะครับอยู่ในบ้านด้วย เอาละประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้แล้วสำหรับไม้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาไม้มาใส่โต๊ะนี้ก่อน ไม้เมื่อกี้ได้กี่หมื่นเดี๋ยวดูกัน นี่ไงไม้โอ้โหอย่างเยอะทั้งหมดสี่หมื่นนะครับอ่า เดี๋ยวเฟือแล้วไปเลย เดี๋ยวเอา pillar ด้วยนะครับ pillar น่าจะต้องใช้เพิ่มเติมผมว่า pillar นี้เอามาอีกสักยี่สิบ แล้วก็หลังคานะครับ อ่าหลังคาไปผมว่าผมจะต่อพื้นที่สำหรับขึ้นไปจอดไดโนเสาร์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาอันนี้มาด้วย บันไดน่าจะใช้ประมาณนี้อ่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราวางพื้นก่อนได้ไหม foundation เราหมดเกลี้ยงเลยนี่หว่า ยังไงดีวะ foundation ก็หมดงั้นเตรียม foundation ไว้ก่อนแล้วก็ฟลอร์ อ่าระหว่างรอครับจัดไปก่อน นี่เลย pillar ได้แล้วสามสิบห้าเดี๋ยวสร้างก่อน ตรงนี้มันต้องยาวๆใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆยาวๆ <laughs> อย่าคิดลึกไอ้น้อง ลงไปก่อนกี่อันดีวะเนี่ยสักสิบอัน สิบอันจะจอดได้กี่ตัว ยาวไปยาวไปยาวไป อ่าอุ้ยมาถึงนี่แล้วเหรออ่าพอทั้งนั้นน่ะ ลงครับลงลงไปเรื่อยๆลงเป็นฐานไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันลงไอ้พวก ceiling ไม่ได้ อ่าโอเค ข้างหน้านี่ไม่ต้องใช้นะครับทีนี้ต่อสูง สูงเลยสูงเลยเดี๋ยวตรงนี้ก็ต่อขึ้นไปห้าล็อกเช่นกัน อ่าขึ้นถึงปะ โดดหน่อยโอเค วันนี้ด้านบนเนี่ยต้องใช้อาเจนเพิ่มไหมเนี่ยความสูงพอไหม เดี๋ยวเช็คก่อนวัดความสูงก่อนน่าจะต้องอีกอันนึงว่ะค่อนข้างที่จะวางยากอ่ะได้แล้วโอ้โหก็จะวางได้ อ่ะโอเคเรียบร้อย ทีนี้การวางนะครับในส่วนของ ceiling เราต้องใช้นกวาง ให้นกช่วยหน่อยขอวางสัก สองสาม อัน นะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนได้ วางต่อตรงนี้ได้ไหม ต่อตรงนี้ไม่ได้อ่ะต่อตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรต่อมาจากทางนี้ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุ้ยวางยากวางเย็นนะเนี่ย อ่ะลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปสร้างข้างบนต่อ โอเคเรียบร้อย นกบินหน่อยบินหน่อยบินหน่อย แล้วก็ landing ตรงนี้เอ้ย landing ผิดเดี๋ยวเฮ้ยหิมตรงดิเอ้ยนั่นแหละ อ่าลงเลยทีนี้สบายแล้วเนี่ยชิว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  เอาเอาเอาด้านนี้ลงไม่ได้ว่ะ มันขาดเอ่อ foundation ไว้ทุกคน พอมันไม่มี foundation มันก็จะวางไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องรอ foundation อย่างเดียวเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวจะได้ไปหาจับตัวใหม่ๆเพิ่มเติมในวันนี้ ตัวของ map ตัวนี้นะครับก็หมดแล้วนะมันมีแค่ สามพัน นะครับผม ที่เหลือเราก็แค่ทำการฟักลูกมันอะไรประมาณนี้อ่านี่ไงเสริมมานี่ได้เลย อ๋อมเสริมอย่างนี้ได้เลยครับงั้นไอ้ตรงนั้นไม่ต้องเก็บละขี้เกียจเก็บ ลงไปอย่างนี้เลยแล้วกันหมดเกลี้ยงเลย ไม่พอ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนค่อยสร้างต่อแล้วกันเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมาสร้างต่อนะตอนนี้เพราะว่าของขาดเว้ย ต้องเอานี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยอ่า อันนี้ก็ใช้เยอะเอาอีกหนึ่งร้อย เอาอย่างละร้อยเลย จัดไปเอาแบบมาแล้วไม่ต้องขาดอะทุกคน ทางเข้าเอาสักสามสี่อัน อ่าประมาณนี้โอเควันนี้จะเอาตัวอะไรไปเล่นดีวะเนี่ยผมอยากจะเอาหมาไปเล่นแต่ว่าหมาเลือดมันน้อยอยู่อะกลัวมันจะตายซะก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องอัพหมาก่อนอัพเลือดไปก่อนอ่าเดี๋ยวตอนเช้าน่าจะรีเลือดเต็มพอดีเอานกมาด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเช้านะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะลุยกันต่อโอ้โหยามเช้านี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนสุดยอดนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไป แดนหญ้าเขียวแล้วกันเออ หญ้าเขียวน่าจะเหมาะเพราะตรงนั้นนี่เรายังไม่ได้ไปสำรวจอะไรเป็นเรื่องเป็นราวทีนะวาร์ปกันเลยแล้วกัน ไปที่เสาเขียวนะครับอ่าเสาเขียวนี่อยู่แดนหญ้าเขียวพอดี เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีตัวเท่ๆโหดๆบ้างหรือเปล่าอยากจะได้สไปโนในวันนี้นะครับ ขึ้นทางไหนดีขึ้นด้านนี้ดีกว่า speed เราตอนนี้ช้าว่ะ speed ไปก่อนหนึ่งร้อยหกสิบสองโอเคเซตอุปกรณ์เรียบร้อยครับขึ้นดูด้านบนเลยว่าข้างบนมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เห็นเงาอะไรแวบๆวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ต้นไม้เคลียร์ป่าไผ่ไปเลย เหมือนผมเห็นเงาอ่ะไม่รู้ไปไหนแล้วโดดข้ามมาก่อน ปลอดภัยลงด้านล่าง ข้างล่างมีอะไรน่าสนใจบ้างอุ้ยข้างล่างทีเล็กตัวใหญ่ ทีเล็กสีดำทมิฬแล้วก็สีเขียว สีเขียวสวยว่ะหุ้ยเลเวลร้อยด้วยโอ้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 โหโอ้โหเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ มาเซอร์ไพรส์กูโดน มาจากไหนก็ไม่รู้อุ้ยนกก็สีเขียว เขตนี้คือเขตป่าเขียวก็มีไดโนเสาร์สีเขียว แน่นอนจริงๆเอาละเดี๋ยวฝากหมาไว้นี่ก่อน passive จะปลอดภัยไหมเนี่ยจะลงไปจับทีเล็กจะบินลงไปจับเลยเนี่ยมาเลยมาเลยล่อนยิงล่อนยิงโดนปะเนี่ย ไม่รู้โดนหรือเปล่าเหมือนไม่โดน ไม่โดนวนไปโดนแล้วโดนแล้วโดนดอกนึงแล้ว จัดไประหว่างคำรามนี่น่าจะได้หลายทีอยู่ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ มาเลยพี่มาเลยพี่ มาเลยครับผมโอ้ raptor เทคก็มีนะครับด้านนู้น โอ้ง่ายเลยพอล่อนยิงอย่างนี้ชิลมากเดี๋ยวลองมุมนี้เอ้ยมุมนี้ก็ชิลถ้าดูมุมนี้จะดูสวยกว่าดูเท่กว่านี่นี่ขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออเออวนอยู่อย่างเงี้ยวนยิงอยู่อย่างเงี้ย stamina ยังเยอะอยู่ไงเดี๋ยวดูดิถ้าเราหลบมันไปแล้วล่ะละ ไปหกพันแล้วอุ้ยโดนกัดเฮ้ยหลอน ทำไมมาลงตรงนี้เฮ้ยบินบินโอ้โอ้โดนกัดแล้วบินไม่ขึ้นนี่หว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ เวรกรรมแล้วพอโดนกัดแล้วมันบินไม่ขึ้น เดี๋ยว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 ลงมาข้างล่างแล้ว อุ้ยตรงนี้ทีเล็กเยอะนะเนี่ย เราต้องรวมกองทัพทีเล็กไงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปตีบอสด้วยนะครับไม่ใช่ไรบอสลิงโหดมาก ดูในตัวอย่างแล้วอย่างน่ากลัวในค่าหลบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้ว เหมือนจะติดต้นไม้ต้นนี้ว่ะ คือไม่สามารถที่จะยิงเข้าไปโดนมันได้อ่าโดนแล้วตอนนี้ ขออีกสัก สี่ห้า ทีน่าจะหลับครับโอเคล่อนเลยล่อนยิงเลย ล่อนยิงเลยเอ้ยทำไมดิ่งทำไมล่อนดิ่งเหมือนจะไม่ค่อยมีแรง stamina ก็ขึ้นเต็มแรงหมดได้ไงวะเนี่ย เร็ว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  น่าจะอีกทีเดียวหรืออาจจะไม่ต้องยิงก็ได้เรียบร้อยครับเอาอยู่ครับผม ทีนี้เราต้องเคลียร์พื้นที่แล้วแหละตอนนี้ เดี๋ยวต้องเตรียมกับดักไว้ก่อนเผื่อใครเข้ามาว่ะ ขาดอะไรไปเนี่ยขาดไม้เดี๋ยวแป๊บนึงผมได้ยินเสียงทีเล็กเดินอยู่นัวเนียเลย ต้องเตรียมกับดักกันเอาไว้เดี๋ยวมีคนมาบวก มามานั่นไงข้างบนนู้นไงจะลงมาแล้วมันจะลงมาแล้ว กันก่อนกันก่อน มึงอย่า มึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าวอย่าห้าวกับกู โอ้ยเฮ้ยปีนได้ปะปีนได้มันปีนได้เดี๋ยวเดี๋ยวล่อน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 เลยล่อนเลยล่อนเลยแม่งเอ้ยล่อนไม่ขึ้นเดี๋ยว ยังไงดีวะ กันตรงนี้ไว้ก่อนกันตรงนี้ไว้ก่อนตราบใดที่ยังไม่ได้จับก็คือมันจะไม่กัดนะครับ แม่งปีนมันโดดมันโดดบิน มันโดดแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อตัวนี้ค่าสลบแค่สองพันทำห้าวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบอาวุธผิด เฮ้ยหยิบไอ้นั่นออกมาดิเออกดธนูแล้วไม่ออกเออยิงเข้าไปก่อนยิงขู่ไปก่อน โอเคไปนู่นแล้วนะครับตอนนี้ ลงกับดักเพิ่ม กันไว้ก่อน อ่ะเอาไปอีกสองอัน นี่แต่บางทีมันก็ปีนได้เป็นบางครั้งอยู่ ตอนนี้คราฟไม่ได้แล้วขาดไฟเบอร์แล้วนะครับโอเคผมใส่อาหารก่อน เดี๋ยวตัวนี้ต้องใส่ก่อนหนังเว้ยจะได้ครบเซตเติมเนื้อเข้าไปก่อน ได้ไหมยังไม่กินพอดีงั้นเอาออกอะเพราะว่าเดี๋ยวใส่เนื้อพรามดีกว่าไปล่าเนื้อพรามก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาหมาลงมากับเราด้วยซะด้วยดิอย่างนี้มีปัญหาแล้ว ลูกดอกได้แค่เก้าขาดไฟเบอร์ขอเก็บไฟเบอร์ก่อน นะครับลืมเตรียมไฟเบอร์มา เพราะว่าเอาไฟเบอร์ไปใส่ในพวกแบบโต๊ะ craft เยอะเหลือเกิน มาเลยมาเลยมาเลยเก็บไว้ก่อน อ่ะจะได้เตรียมลูกดอกได้เว้ย ลูกดอกมาเลยทีนี้เป็นร้อยแล้วครับสบายสบาย เดินเกี่ยวเดินเกี่ยว บางหย่อมนี่ไม่เหมือนเกี่ยวไม่ขึ้นวะ เออเกี่ยวมาดิ ได้ไหมอันนี้ มันไม่ได้เหรอ เอ้า เมื่อกี้มันไม่ค่อยมาพอตอน craft แล้วมันไม่ค่อยมา เออมันไม่มีเสียงเกี่ยวเลยหรือมันเป็นเสียง craft มาบังเสียงเกี่ยว เรียบร้อยพอ ไปล่าทีเล็กเลยทีนี้ทีเล็กก็ได้อาเจนก็ได้นะครับผม ไปล่อนเลย ล่อนล่าล่อนล่าเกือบตายอีกทีหนึ่งล่วงเรียบร้อยครับผม นี่เขาเรียกว่าล่อนล่า มามึงมา บินก่อนบินก่อนบินไม่ค่อยขึ้นเนี่ยตอนนี้ ยิง โดนไหมไม่โดนอาเจนเวลยี่สิบเสือเท่าไหร่เสือเสือซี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 ยังไม่โหดพอคาโน่ด้านหน้านู้นดีกว่า ล่อนไปล่อนไปยิง โดนโดนอีกทีเดียวน่าจะตาย อีกทีเดียวเท่านั้น ไม่โดนครับยิงพลาดครับผม จัดไปใหม่เข้าหัวหัวแตกล่วงอือหือ มีไข่อาเจนด้วย เสือจะบวกเสือจะบวกเดี๋ยวเสือนี่น่าจะลำบากหน่อยเว้ย เออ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 อุ้ยข้างในมีถ้ำนี่หว่าเอาลงนี่เลยลูกไป ตามล่าเสือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงหุยทำไมเสือรีเลือดแบบนั้นได้ โอ้มันกินแล้วรีเลยเหรอหรือเปล่า ยังโหด แย่งเนื้อพรามกูไปเฉยเลย ไม่มีเนื้อพรามให้ด้วยที่ไข่อะไรนักหนาวเนี่ยเก็บเลย ไข่คาโน่เมื่อกี้คาโน่เราฆ่าตายแล้วนี่ต้องหาเนื้อพรามก่อนโดนแย่งไอเสือมันแย่งไปเมื่อกี้อาเจนก็ให้ดีกว่าเอาอาเจนก็ได้มั้ง เฮ้ยเหมือนข้างในเหมือนมีอะไรแดงๆ ผมไม่รู้ว่าเป็นคริสตัลหรือเป็นไข่หรืออะไร อันนี้มีของของไม่ดีไม่ดีไม่เอาอ้อเดี๋ยวมันมีอันนี้อันนี้ต้องเอา นี่ครับเป็นช่วงเท้าของอาเจน เอาไว้เข้าไปฆ่าบอสได้แกมมาหน่อยในถ้ำ โคตรนิ่งเลยอย่างนี้ดีดหัวเลย ล่วงล่วง โหดแมนทีเดียวอยู่ อ๋อไอ้นี้น่าจะเป็นถ้ำที่เราอาจจะเข้าไปเก็บ artifact หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่ทุกคน เก็บของลองไปดูคร่าวๆก่อนทุกคนคิดว่าถ้าผมมาเอง ไม่ได้พาสัตว์มาผมรอดไหม อ่างั้นวันนี้เราจะเข้าสำรวจถ้ำเลยแล้วกัน เป็นไงเป็นกันรอดก็รอดไม่รอดก็เดี้ยงแค่นั้นแหละ เตรียมอาวุธก่อน เพราะว่าธนูเราแรงมากนะครับส่วนหอกเรายังไม่ได้อัปเกรดเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึง แต่เรามีชุดพรางตัวอยู่ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ไอ้นกเรานี่ก็โหดพอสมควร เดินเข้าไป ตรงนี้ปลอดภัยครับเข้าสู่ด้านในต่อ ถ้าวิ่งแล้วล่อนไวกว่าไหม เออวิ่งแล้วล่อนไปอย่างนี้ดีกว่าไวดีเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไปล่อนต่อ อ่าเหมือนเวลาล่อนมันจะเปลี่ยนมุมกล้องให้เราอัตโนมัติเนี่ย เข้าไปดูด้านในข้างในมีอะไรเดี๋ยวผมจะไม่ข้ามนะตรงนี้ไม่ตัดอุ้ยข้างในมีเฮ่ว่ะ อุ้ยเลเวลเยอะด้วยเลเวลร้อยสี่ห้าตัวหนึ่งแต่เฮ่นี่จะว่าไปแล้วก็จับง่ายอยู่นะเดี๋ยวฆ่าก่อนตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะยิงไปก่อนครับ มาแล้วพวกมาแล้วตอนนี้เอ้ยเอาให้ตายก่อนตัวหนึ่ง ตัวนู้นมึงตายก่อน เรียบร้อยล็อกด้วยโบล่าได้บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เวียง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 ไปอยู่เปล่าอยู่นี่ว่าเอ้าเฮ่ก็ล็อกโบล่าได้ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกดอกแป๊บผมขอจับเถอะ เพราะว่าเลเวลมันเยอะนะครับน่าจะดีมาก ยิงหัวเลยร้อยสี่ห้านี่หายาก หัวทนทานด้วยอย่างนี้สบาย เดี๋ยวเราจะขี่เฮ่ต่อเดี๋ยวผมจะ warp กลับไปเอาที่ขี่ที่บ้านมา แล้วก็จะลุยด้วยเฮ่นะครับหนีนะครับหนีนะครับตอนนี้มันจะหนีไปไหนล่ะนิ่งก่อนไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปตาม อีกประมาณสองดอกบินไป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  ร่อนหน่อยร่อนหน่อยร่อนได้ปะ อ๋อถ้าอยู่ต่ำไม่ให้ร่อนครับ ข้างในยังมีเฮกหลายตัวเลยเนี่ย น่าจะทีสุดท้ายหรือเปล่าไม่ต้องครับไม่ต้องซ้ำอู้ยังอยู่อู้ ร้อยสี่ห้าหมดเลย อ๋อเวล max คือร้อยห้าสิบของตัวเฮ่เนี่ยมันเขียนเลยว่า max level ครับเวล max คือร้อยห้าสิบงั้นจับอันนี้ก่อน ทีเล็กค่อยว่ากันอันนี้ขอเมื่อกี้เนื้อพรามเรามีน้อยด้วย อ่ะใส่เข้าไปสี่สี่น่าจะพอนะครับงั้นระหว่างรอเดี๋ยวเรากลับบ้าน ไปเอาที่ขี่แป๊บต้องใช้เหล็กไฟเบอร์แล้วก็หนังนะครับเอ้ยอันนี้เมกะโลโอเคแต่ของเหมือนกันนั่นแหละ ใส่เหล็กก่อน แล้วก็ไฟเบอร์หนังน่าจะมีเมื่อกี้ไฟเบอร์เกี่ยวมาแล้วอ่าส่วนหนังเยอะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเฟือ ใส่ไป ห้าพัน จริงๆน่าจะทำมาสักสองอันก็ได้เผื่อจับสองตัว อ่าเตรียมมาสองไม่รู้จะกลับไปได้หรือเปล่าถ้ากลับไปไม่ได้นี่งานงอกนะครับ อ้าวสวยแล้วมึงแม่งไม่ไปว่ะทุกคน ยังไงดีวะ เดี๋ยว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 มันไม่ไป มาไหมแม่งเอ้ยมันมาตรงนี้แทนทุกคน ไอ้บ้า ยังไงวะเนี่ยต้องเอาอาเจนไปส่ง <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้วางเครื่อง teleport ไว้ด้านในไง ซวยแล้วเราต้องไปเสาเขียวก่อนเมื่อกี้ถ้ำน่าจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราต้องส่งหมาเรานะครับกลับไปด้วย แต่ว่าก่อนจะส่งไป ให้มันอาละวาดแถวนี้ก่อนก็ได้ดีกว่าไปลงไปบวกไอ้นั่นหน่อยไป ลงไปลงไปลงไปเออโดดไปแล้วครับตอนนี้หมาผมใจถึงอยู่ลุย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  ทีเล็กนี่หนีเลยครับหนีเลยครับไปตามล่าลูกพ่อกระโดดตาม กระโดดกระโดดตามโวยเลยแล้วเลยแล้วลูก งานนี้ป๋าต้องเคลียร์เองแล้วแหละ จัดไปจัดไป ดีแน่ๆกันกับดักเอาไว้ไม่งั้นนี่มันมี raptor เข้าไปกินทีเล็กแน่ๆ เรียบร้อยอันนี้อะไรอะไรอะไรนกจิ๋วจะเข้า ขอเนื้อพรามเพิ่มวิเนื้อพรามเยอะมากเลย มาจับทีเล็กก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้น เดี๋ยวเราก็จะเอามันไว้ตรงนี้ก่อนนะพวกนี้ เอาไปแต่นกพอ ใส่เนื้อเรียบร้อยครับทีเล็กสีเขียวใสหนึ่งตัว standby รอ ให้นกเข้าไปส่งด้านในก่อนนะนะขึ้นมาก็บวกเลยเออ จัดไป บิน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 ถ้ำอยู่ด้านล่างจริงๆใช้นกนี่ก็ง่ายนะเนี่ย เออว่ะเข้าง่ายดี นี่สบายเอานกไปดีกว่ามั้ง เดี๋ยวจับตัวเฮ่แล้วก็เอานกไป ไปเลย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  ไปเลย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  นี่ตัวเฮ่สองตัวเฮ้ยแล้วตัวที่เราจับเดี๋ยวกูบินเลยเหรอคือเหมือนมันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้อง จับมันใหม่นะครับด้านหน้าเนี่ยเลเวลร้อยห้าสิบเลยคือ level max เลยนะครับอ่ะ ขออนุญาตจับใหม่ เดี๋ยวยิงเปิดก่อน โดนแล้วครับตอนนี้ผมอัดใส่หัวอย่างเดียวหนีแล้วครับหนีแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องยิงข้างหลังบ้างแล้วเพราะว่ายิงที่หัวแรงเกินไป น่าจะอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งแล้วกันไม่ต้องรอเสียเวลาโอเคเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์ด้านหน้า แสดงว่าจับตัวในถ้ำห้าม warp เว้ยเมื่อกี้น่าจะรอให้มันได้ก่อนเสียดายโดดเตะโดดเตะโอ้ยเฮ้กระจาย งานนี้ แทนที่จะได้สองตัวได้ตัวเดียวกัดจะกลับมาจับตัวนี้อยู่แล้วเมื่อกี้ตอนนี้ข้าสลบลงไปครึ่งหนึ่งนะครับผมร้อยมันหิวเยอะๆก่อนแล้วก็จะได้ใส่อาหารแบบทีเดียวไปเลยอันนี้ขอคืนใส่เข้าไป ตัวนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวดูเลเวลนะครับ taming น่าจะได้เป็นร้อย อ๋อ เหมือนมันไม่ให้จับนี่หว่าตัวในถ้ำเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยแต่ปกติตัวเฮ่มันอยู่ในถ้ำมันต้องจับได้ดีทุกคน ทำไมวะทำไมไม่ให้ทีมวะ เพราะตัวเฮ่นี่จริงๆแล้วมันต้องมาล่าจับในถ้ำอยู่แล้ว อ้าวซวยแล้ว ใส่อาหารไปก็ไม่ได้ มันไม่ให้จับว่ะ ว่าแล้วทำไมตัวเมื่อกี้พอเราออกไปมันตื่นเลย สรุปเลยคือจับไม่ได้ งั้นไม่เอาก็ได้วะ ผิดแผนสองตัว ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อนอุ้ยด้านนี้มีเห็ด aberration ด้วย อย่าบอกนะตรงนี้เป็นแดน warp ไป aberration ได้อีก มันต้องสำรวจ เข้าไปเลยเข้าไปเลย อุ้ยทางแคบมากเหมือนไม่ให้นกเข้าเนี่ย เข้าได้ไหม อ๋อตรงนี้มันให้ลุยเองหรือเปล่าอ๋อเข้าได้เข้าได้เข้าได้อยู่ อุ้ยแมงป่องเต็มเลย ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนี้น่าจะไม่มีอะไรอุ้ยแมงมุมมา แมงมุมมาบวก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 โอ้โหโอ้โห สุดยอด มีเยอะสุดๆนะเนี่ย คือจะบอกให้เลยว่าถ้าเรา ไม่ได้เอานกเข้ามาเราตายแน่นะครับ นี่มาโผล่ที่ไหน อุ้ยหมอกมันเยอะหมอกมันเยอะสุดๆอือเมื่อกี้ผมโดนนะท้อน damage มาด้วยเดี๋ยวเราต้องปิด HUD ก่อน จะได้มองเห็นนะครับชัดๆไม่งั้นชื่อมันขึ้นมาบังมาก เอาละอยู่นี่ก่อน หมอกมันมาลงอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้เมื่อกี้พายุนะครับด้านนอกมันเข้า มาจัดไปนก เลยมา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 เลย จะหา artifact ได้ที่ไหนวะเนี่ย หมอกอย่างนี้น่าจะหาลำบากนี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินบวกเข้าไปเดินบวกเข้าไป อ่ะอ่ะมามา มามาเล่นหมด เอาได้ไหมเนี่ยตรงนี้ อุ้ยตรงนี้ทางแคบมากอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วด้านหน้า ใช้มุมกล้องบุคคลที่หนึ่ง ลุยไปลุยไป มาเลยอุ้ยนี่ถ้าใครมีกบ ซีเมนต์เยอะสุดๆเนี่ยซีเมนต์น่าจะได้หลายหมื่นนี่ไงผมเจอของ ข้างหน้านี้ไม่น่าจะใช่ artifact ครับโอ้โหงูชูหัวคูใหญ่เลยงูคูงูคูงูคูเหรอเอาเด้เอาเด้มาเด้ จัดให้เกลี้ยง จัดให้เกลี้ยง เรียบร้อย ได้อะไรวะเนี่ย ลงไปดูแป๊บ อุ้ยปืนลูกซองอย่างดีลูกซองแฝดนะครับระดับเทพ ต้องบอกเลยว่าระดับเทพเพราะว่า พลัง damage เยอะมากนะครับผม ตอนนี้ด้านในเหมือนเอ่อนกเราจะเข้าไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปเอง เพราะฉะนั้นผมจะวาง teleport ไว้ เพื่อเผื่อนะครับเผื่อเราตาย วางได้ไหม วางในถ้ำไม่ได้ด้วย teleport งั้นต้องรอให้อากาศดีก่อนเว้ยเอาละทุกคนตอนนี้ก็พายุหายไปแล้วนะครับพอพายุหายไปเนี่ยทุกอย่างก็สงบแล้วก็ผมสามารถที่จะเดินเข้ามาได้แล้ว ตอนนี้ผมต้องตามหา artifact ผมว่าในนี้มันต้องมี artifact แน่นอน วิ่งเข้าไปเลยแล้วกัน เหมือนทางนี้เราจะเคยผ่านมาแล้วหรือเปล่าวะ อ๋อเราเคยผ่านทางนี้มาแล้วเมื่อกี้แสดงว่าตรงนี้ที่เราเลี้ยวไปแน่นอนมันก็วนกลับมาที่เดิมครับทุกคน ผมต้องเปลี่ยนที่ทั้งนั้นน่ะแสดงว่ามันวนกลับมาได้เดี๋ยวตรงนี้เราต้องเดินไปเรื่อยๆเราจะได้ไม่งง ทางนี้เราก็น่าจะมาแล้ว อ๋อตรงด้านขวาเราไปไม่ได้แล้วโอ้ยดูซาก ดูซากที่ผมจัดการเอาไว้ นี่อย่างนี้ชิตินมหาศาลเนี่ย โอ้ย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 ข้างหน้าเติมข้างหน้าเติม นี่ไงมันต้องเข้าด้านนี้แน่นอนชัวร์ ไปบินเข้าไปเลย ทางนี้แหละน่าจะเป็นทางที่ยังไม่ได้มาใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย จัดไปเลยจัดไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดก่อนปิดก่อนปิดฮัทก่อน โอ้ยอะไรทอดพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงแมงมาแมงมาแมงมาเตรียมทอดแล้วเตรียมทอดแล้วทุกคนแป๊บนึงมาเลยมาเลยมาเลย มาเด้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 โอ้โห อย่างเยอะแต่นกผมเอาอยู่ ตัวไหนไม่สู้ก็ปล่อยมันไปเอาเฉพาะตัวแดงๆเอาตัวห้าวๆอย่างเดียวเว้ย ข้างในนู้นยังมีแมงห้าวๆเพียบ นั่นไงตรงนู้นมีของแดง ต้องเข้าไปเอาต้องเข้าไปเอา มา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 โดนเตะทีนึงนี่ปับปับล่วงโหอย่าง สุดยอดเลยพลัง damage อลังการมาก อุ้ยบูปินอุ้ย เมื่อกี้เรามีธนู damage หกร้อยนี่หว่า ถือว่าเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน นี่ขนาดอันเก่าที่ผมอัพระดับ Ascendant เนี่ยยังอยู่ที่สามร้อยเนี่ยเราเจออันหกร้อยโคตรแรงสุดๆความทนทานห้าร้อยครับ ส่วน crossbow ความทนทานเก้าร้อย damage ยังแค่สี่ร้อยกว่าโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ น่าเอามาเซตไปสองกระบอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาล่ะเดี๋ยวไปดูด้านต่อไปนะครับด้านนี้ มันต้องมี artifact แน่นอนนี่ไงเจอ artifact แล้วหนึ่งอันโอเค ทำนี้ได้ artifact ครับผม เก็บมาวัยรุ่นไปทีนี้ออกนอกถ้ำได้แล้วครับ warp ไปเลยที่เสาเขียวได้เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับได้ artifact แล้วหนึ่งอันเดี๋ยวได้ครบทุกอันเราจะได้เข้าไปตีบอสกันได้ ทีนี้เราก็ต้องพานะครับลูกน้องเรากลับให้หมดลูกน้องเราอยู่ด้านล่าง ฝูงหมานี่ก็น่าจับปะเนี่ย แต่จำได้ว่ามันจับ passive จะมืดแล้วด้วยเร็ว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  รีบลงด้านล่างก่อนเลย เอาล่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวดีๆก็จะใส่ก่อหนังให้กับทีเล็กนะครับผมแล้วก็จะสร้าง อันนี้โรงจอดรถนี้ให้เสร็จ มาเลยพอมาบ้านเราสว่างขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาเอ่อ foundation เพิ่ม ป่านนี้ foundation น่าจะได้หมดแล้ว ก็จะมีตัวนี้ตัวพื้นนะครับห้าสิบอุ้ยเดินแทบไม่ไหวว่ะ มันหนักมากๆเอาอะไรออกได้บ้างวะเนี่ยเอานี้ออกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวของไหนไม่ได้ใช้เราเอาออกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ อ่ะเตรียมไว้พร้อมกับ ceiling เรียบร้อยนะครับน่าจะใช้แค่นี้ ก็ยังเดินไม่ค่อยไหวอยู่ดี ใครมารับหน่อยหมาหมามารับหน่อยเอานกมานกมาก่อนเอานกก็ได้ ไม่เป็นไรไปโดนทีเล็กนี่หว่า งั้นทีเล็กรอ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 เดี๋ยวชุดเกราะเราต้องไป ทำที่แดนลาวานะเพราะว่าที่นี่มันไม่ได้ทุกคนเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์แต่จริงๆจะผลิตใหม่ก็ได้แต่มันจะเสียเวลานิดนึง อ่าโอเค หยุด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 นกยังตามอยู่ นี่ดูมีพื้นสำหรับให้ไดโนเสาร์ขึ้นมายืนด้วยโคตรเท่ ไม่เคยสร้างจริงจังนะครับสำหรับลานจอดขนาดนี้มาก่อนเคยสร้างครั้งหนึ่งแบบเท่ๆเลยก็ตอนสมัย ARK พักนาเซียนะครับน่าจะเป็นซีซั่นแรก ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน หมดเกลี้ยงโอ้โหไม่พอเว้ยงั้นเอามาหมดเลยแล้วกันโอเค แสดงว่าไอตัว ceiling นี่ก็มีแววว่าอาจจะไม่พอแน่ๆ ดูแล้วงั้น craft เพิ่มไว้ก่อนเลยหนึ่งร้อย โอเคเพราะยังไงก็ต้องเตรียมพื้นตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนในวันนี้ อยู่บนนกเลยเพราะเดินไม่ไหว อ่ะลงไปลงไป ปิดโอ้ยทำไมมึงไปต่ออย่างนั้น ไอ้บ้าขึ้นสูงเฉยเลย ต้องแก้อีกเนี่ย นี่ไม่ได้แล้วต้องลงไปเอง อันนี้เก็บมา ลงต่ำๆดิเออลงงั้นไม่ได้ ทีนี้เอาข้างบนให้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วาง foundation ด้านล่างเราจะวางอันนี้ไม่ได้ อ่าลงไปเลยไม่พออยู่แล้วแน่นอนเดี๋ยวเราไม่เอาเพิ่ม วางทีละสอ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 ง อ๋อที่กูวางไอ้นี่เลยนี่ว่าหน่อยนึง ต้องเก็บมาเนี่ยตรงนี้โดดลงมาอันนี้ต้องเก็บออก โอเค นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงผิดอัน จำเลขผิดนี่เลยอ่านี่แหละ แต่ก็น่าจะยังไม่พออยู่ดีจนกว่าจะคราฟเสร็จ อันเนี้ยอันนี้วางพอดีอ๋อไปต่อนั้นเกิน อ่าลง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  ลงเลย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  เรียบร้อยหมดเกลี้ยงไม่พอ ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ต้องเสร็จงั้นเดี๋ยวระหว่างรอรู้แล้วทำไงดี วาร์ปกลับไปผลิตเกาะทีเล็กก่อนปัญหาหลักตอนนี้คือเวลาขนของเว้ยขนเหล็กนี่แหละปัญหามากนะเพราะว่า <laughs> มันหนักเหลือเกิน เนี่ยเวลามาก็ต้องเอามาใส่ไดโนเสาร์ก่อนถึงจะเอามานี่ได้นี่ก็เติมหนังเลย หนังไปใส่หมดชีตินอะไรเพิ่มไปแล้วก็มีไฟเบอร์ไฟเบอร์น่าต้องใช้แหละโอเคครับตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะเมื่อกี้ก็วุ่นวายเลยกลับไปเอาซีเมนต์ที่ craft ไว้ที่นู่นนะครับแล้วก็กลับมาใส่ของขนของนี่ยากมากเพราะว่า น้ำหนักเหล็กเยอะเหลือเกินนะครับต้องให้แองเคโลมาส่ง อ่าที่ขี่ทีเร็กนะครับเป็นที่ขี่หนัง เดี๋ยวไปใส่กันเลย ตอนนี้โอ้โหพายุพายุเข้าทั้งวันเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยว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 มานี่ก่อน มาเอาไอ้ตัว ceiling ก่อนเพื่อไปสร้างให้เสร็จวันนี้ต้องเสร็จ เดี๋ยวขี่ทีเร็กสร้างเลยได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าพื้นมันจะสูงเกินไปไหมด้วย ใส่ครับทีเล็กเกาะหนัง นะได้แล้วตอนนี้แต่ยังเดินไม่ไหว นะเติม speed ด้วย speed ตัวนี้สักสองร้อย ที่เหลือ damage อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้า เฮ้ยได้อยู่เท่อยู่ เท่อยู่ครับเท่อยู่ตอนนี้เราก็มีครบแล้วนี่หว่ามีเกาะเหล็กเกาะชิตินอ่าพอดีจอดที่เล็กได้พอดีเลยทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตอนแรกนึกว่าจะไม่พอดีนะสรุปเลยคือได้ครับ วันนี้คือได้ลงจอดรถแล้วก็ไม่ใช่ลงจอดรถลงจอดไดโนเสาร์แล้วก็ได้ไดโนเสาร์มาอีกน่าจะเท่าไหร่สองตัวเฮ้ยตัวเดียวดิใช่ไหมเพราะว่าตัวเฮ่มันไม่ได้อะเออลืมไปว่าตัวเฮ่มันจับไม่ได้ มันดันไปอยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่ให้จับในถ้ำอีกแต่ปกติ สัตว์ในถ้ำบางตัวมันก็จะจับได้เช่นเมกาโลกับตัวเฮ่นี่แหละ ทำไมอันนี้มันให้จับในถ้ำก็ไม่รู้เรียบร้อยครับลงจอดรถครับผมเดี๋ยวมันว่าผมขอเวลานะเอาไดโนเสาร์มาเรียงแล้วก็เราจะกลับมาหลังจากพายุสงบก็แล้วกันเอาละทุกคนผมว่า part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะชื่นชอบฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ